หนังสือเรื่องแนวทางสู่ความสุข โดย ดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา จัดพิมพ์โดยบริษัท ฟรีมายด์ พับลิชชิ่ง จำกัด
ดับความโกรธ มีอาจารย์ธรรมะท่านหนึ่ง มีลูกศิษย์มากมาย วันหนึ่งมีลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งมีนิสัยใจร้อนและเจ้าอารมณ์ เข้ามากราบอาจารย์และถามปัญหาอาจารย์ว่า นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ อาจารย์ก็ตอบสั้นๆว่า มีจริง ลูกศิษย์คนนี้ไม่เคยเชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริง ก็เริ่มเถียงอาจารย์ด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่อาจารย์ก็ยังคงยืนยันสั้นๆว่า สวรรค์นรกมีอยู่จริง ขณะที่เถียงอยู่นั้น ลูกศิษย์ผู้นี้เกิดลืมตัว หมดความอดกลั้น ใช้ถ้อยคำโต้เถียงอาจารย์อย่างรุนแรง ด้วยความโมโหเป็นต้นเหตุ อาจารย์จึงพูดด้วยความสงบว่า เวลานี้ท่านกำลังอยู่ในนรก นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความทุกข์หรือความสุขนั้นอยู่ภายในจิตใจของเราเอง คนที่มีความโกรธ โมโหโทโส เอาแต่ใจตัวเอง จะเป็นผู้ที่มีความทุกข์ทรมานใจ เปรียบเสมือนคนที่อยู่ในนรก หรือคนป่วย ซึ่งมีจิตใจไม่ปกติ สมมติว่าเราเห็นเด็กนอนเจ็บอยู่บนเตียง เราจะโมโหหรือลงโทษว่าเขาเป็นคนเลวได้อย่างไร เพราะการได้เห็นคนเจ็บ มักจะก่อให้เกิดความสงสาร เมตตา อยากจะหาทางช่วยเหลือเด็กคนนั้นให้หายจากความเจ็บป่วย ในทำนองเดียวกัน คนที่โมโหเราและหาเรื่องทะเลาะกับเรา ก็เปรียบเสมือนเด็กที่กำลังนอนเจ็บอยู่นั่นเอง เหตุที่เปรียบเสมือนเด็ก ก็เพราะเขายังอ่อนความรู้ที่จะควบคุมสติของตนเอง เมื่อเราทราบเช่นนี้ เราจะไปโมโหคนที่กำลังมีความทุกข์เช่นนี้ได้อย่างไร ตรงกันข้าม เราควรจะสงสารเขา และพยายามเข้าใจถึงความทุกข์ทรมานของเขา และหาทางช่วยเหลือเขาให้มากที่สุด ถ้าเราคิดเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา เราก็จะสามารถดับความโกรธ ความโมโห หรือความเกลียดชังที่เกิดขึ้นได้ ถ้าเราฝึกสมาธิ แผ่เมตตาทุกๆวัน ก็จะเป็นการช่วยดับความโกรธ ความโมโหของเราออกไปให้หมดได้ด้วย อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญก็คือ เมื่อเราโกรธ หัวใจของเราจะเต้นเร็วขึ้น หายใจเร็วขึ้น หน้าแดง คิ้วขมวด กล้ามเนื้อเกร็งตัว และร่างกายจะฉีดสารพิษอะดรีนาลีนเข้าไปในเส้นเลือด อุณหภูมิในร่างกายก็จะสูงขึ้น อาการเหล่านี้ล้วนแต่สร้างความไม่สงบสุขให้เกิดขึ้น และยังทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา วิธีที่จะเอาชนะความโกรธนั้นมีหลายวิธี ได้แก่ ดื่มน้ำเย็น1แก้ว เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกาย และทำให้สารพิษในร่างกายได้จางลง 2. หายใจลึกๆช้าๆ และเป็นจังหวะ ทั้งนี้เพราะกายกับใจมีความสำคัญซึ่งกันและกัน เมื่อเราโกรธก็จะหายใจเร็ว เมื่อเราหายใจเร็วก็จะหงุดหงิดง่าย โกรธง่าย เมื่อมีความสงบก็จะหายใจช้าลง ดังนั้นการหายใจลึกๆช้าๆ ก็จะช่วยให้เกิดความสงบ และสามารถควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น 3. มองดูหน้าบูดเบี้ยวของตัวเองในกระจก เพื่อเป็นการเตือนสติตัวเอง 4. เดินออกไปจากบริเวณที่เรามีความโกรธ เพราะมันมีบรรยากาศที่ทำให้เกิดความโกรธ มีพลังที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของเรา การเดินออกไปห่างๆจากจุดนั้น ก็จะเป็นการคลี่คลายความโกรธได้ดี 5. นอนเอนหลังลงไปสักพักหนึ่ง จะทำให้จิตใจสงบขึ้น 6. ท่องคำพูดที่ดีๆซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือสวดมนต์ภาวนาหลายๆครั้ง ก็จะช่วยควบคุมความคิดให้เกิดความสงบได้
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม